อ่าสวัสดีนะฮะ พบกับผมยามาดะคุงในรายการ Trainer Gamer วันนี้เราก็จะมาเล่น Chapter สอง กันดีกว่านะฮะ คือเมื่อที่จริงอะผมถ่ายไปแล้ว แต่ทีเนี้ยมันเกิดปัญหาขัดข้องนิดหน่อยเลยต้องถ่ายใหม่ ก็เลยมาเล่นใหม่อะเริ่มกันเลยดีกว่า เลือกไปแล้วคันเขียวเหมือนเดิม โอ้โห เริ่มออกตัว ออกตัวก่อนมีชัยไปกว่าครึ่ง แอน ออกตัวสวยมีชัยไปกว่าครึ่ง แอน แอน มีชัยไปกว่าครึ่ง แอนแซงทางโค้งอะ เน้นแซงทางโค้งไว้ เพราะมันต้องเข้าเลนในอยู่แล้วไง แอน เอากำ แซงไม่ลงว่ะ เออ แซงได้แล้ว สวยงาม สวยงาม เอ้า ไอ้คันนี้แม่งเกรียน ก็คือ พาเครียดอีกแล้วฮะ เฮ้ย ทำไมมันเร็วกว่าวะ ว้า ไม่ไหว ไม่ไหว แซงคันนี้ไม่ได้เลย โอเค แซงได้แล้ว โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแห่งโชคชะตา เฮ้ย กำ ไม่จริงอ่ะ เอ้า มาชนมันอีกอ่ะ โธ่ แพ้เลยที่สอง ไม่เป็นไร เราเล่นเพื่อความ เพื่อคลายเครียดนะฮะ มันคือวิบากกรรมนั่นเองนะ โค้งสุดท้ายมันพลาดนิดหน่อย เออ งั้นก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ